ครับผมยืนอยู่บนสะพานนะครับ ดูธรรมชาติ สวยงามครับ สวยงาม ฝูงใหญ่มาก โอ้ย หนาแน่นนะครับ นับจำนวนไม่ถูกครับ ดูการเคลื่อนไหวครับ น้ำขุ่นครับ ดูไม่ชัด ดูการเคลื่อนไหวครับ หนาแน่นขนาดไหน โอ้โหโห สุขกายสุขใจ <laughs> มีความสุขครับ มีความสุข โน่นโน่นมายังมาเป็นแนวมาเลยโน่นครับ โน่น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 มาโน่นมาโน่นครับ โอ้โห อย่างนี้ไม่เรียกว่าความสมบูรณ์ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ขนาดไหน หน้าหน้าหน้า นี่นี่ปลามงทั้งนั้นเลยครับ อยู่ อ่าว่ายวนกลับมาอีกแล้ว ครับกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกครั้ง นี่ผมยืนอยู่บนสะพานนะครับ สะพานลอยน้ำท่าเทียบเรือ สะพานลอยน้ำท่าเทียบเรือที่เกาะห้องนะครับ ดูสิครับ แนวยาวเลยครับ โน่นนะครับโน่นสุขใดไหนจะเต้าเมื่อเราดูธรรมชาติ แบบธรรมชาติจริงๆ